ต่อกันที่ปัญหาราคาน้ำมันปาล์มนะครับหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์อนุญาตให้มีการปรับขึ้นราคาตอนนี้ส่งผลให้ในหลายจังหวัดหลายพื้นที่นะครับเริ่มประสบปัญหาน้ำมันปาล์มขาดแคลนในขณะที่ผู้ประกอบการก็ระบุว่าทำให้ต้นทุนสูงขึ้นครับ พ่อค้าแม่ค้าในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชรนะครับโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารประเภททอดก็บอกว่า ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับซึ่งนางสาววิไลลักษณ์เพ่งแย้มซึ่งเป็นแม่ค้าลูกชิ้น บอกว่าการปรับขึ้นราคาน้ำมันปาล์มอีกเก้าบาทนั้นทำให้ตนและก็บรรดาพ่อค้าแม่ค้าอื่นๆต้องเดือดร้อนอย่างหนักครับเนื่องจากว่าเดิมราคาขายปลีกน้ำมันปาล์มนั้นอยู่ที่ขวดละสามสิบแปดบาทแต่ว่าขณะนี้ได้ปรับขึ้นมาเป็นสี่สิบเจ็ดบาทแล้วเลยทำให้ต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นโดยที่ไม่สามารถจะไปขึ้นราคาลูกชิ้นได้เนื่องจากว่าต้องรักษาลูกค้าเดิมเอาไว้ ส่วนน้ำมันชนิดอื่นนะครับซึ่งใช้ทดแทนกันอย่างน้ำมันมะพร้าวก็มีการปรับราคาสูงขึ้นเช่นกันทำให้ไม่มีทางเลือกจึงต้องทนแบกรับภาระที่เพิ่มขึ้นครับ
เช่นเดียวกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าจำหน่ายกล้วยทอดมันทอดที่บริเวณถนนศรีมาลาอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะที่บอกว่าผลจากการปรับขึ้นราคาน้ำมันค่ะทำให้เดือดร้อนอย่างหนักโดยน้ำมันปาล์มจากเดิมราคาปี๊บละแปดร้อยห้าสิบบาทก็ขึ้นราคาเป็นปี๊บละ หนึ่งพันห้าสิบ บาททำให้อาจจะต้องขอปรับขึ้นราคาสินค้าบางอย่างโดยยอมรับนะคะว่าอาจจะกระทบกับผู้บริโภคได้ซึ่งก็ไม่แตกต่างค่ะจากทางเจ้าของร้านขายอาหารประเภทข้าวหมกไก่ที่จังหวัดปัตตานีบอกว่าต้องใช้ไขมันไก่เจียวนะคะประกอบอาหารเพื่อที่จะลดต้นทุนเนื่องจากว่าราคาน้ำมันปาล์มที่ปรับสูงถึงเก้าบาทอย่างไรก็ตามยืนยันว่าจะไม่ลดคุณภาพของอาหารซึ่งตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ต่างก็ช่วยเหลือตนเองหันไปซื้อน้ำมันปาล์มจากมาเลเซียซึ่งมีราคาถูกกว่าและตอนนี้ก็พบว่าเริ่มที่จะประสบปัญหาน้ำมันขาดแคลนบ้างแล้วค่ะ
ในขณะที่การค้าภายในจังหวัดตราดนะครับก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกสุ่มตรวจราคาน้ำมันปาล์มตามท้องตลาดหลังจากที่มีการขึ้นราคาอีกเก้าบาท พร้อมกับขอความร่วมมือผู้ประกอบการนะครับว่าอย่ากักตุนสินค้าและอย่างย้ำให้ผู้ประกอบการปรับขึ้นราคาน้ำมันชนิดอื่นๆซึ่งหากผู้บริโภคพบว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถที่จะร้องเรียนผ่านมาได้นะครับที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าซึ่งกรณีนี้จะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทและจำคุกไม่เกินเจ็ดปีครับ